สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC น้องอุ๋งอิงนะครับ พบกันอีกแล้วครับ ช่องพี่สอง JO1 ครับ วันนี้เรามาชมวิธีการติดตั้งจอ LED ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่ครับมาดูกันครับ นี่ครับจอ LED นะครับ ไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ที่เดี๋ยวนี้ทางทีมงานได้ใส่ ประกอบไว้ในเคสเรียบร้อยนะครับ เหมือนกับใส่เหมือนกรอบรูปอะครับ ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นจอเป็นชิ้นชิ้นชิ้นละ เนี่ยประกอบอันนี้เรียบร้อยละเขาทำเป็นโครงจอนะครับ มีโครงจออยู่นะครับ มีจอใส่เข้าไปแล้ว เราประกบ แล้วก็ใส่เป็น กรอบจับนะครับ แล้วก็ใช้เครนนะครับ ใช้เครนในการยกนะครับ เนี่ยครับ ใช้เครนในการยก แล้วก็ยกขึ้นไปเป็นชิ้นเลยนะครับ ชิ้นขึ้นไปเลย เนี่ยครับ เป็นแบบนี้ครับ เป็นชิ้นขึ้นไปเลย แล้วก็เอาไปประกอบ นะครับมันได้เป็นจอ ซึ่งเมื่อก่อนมันจะเป็นจอเล็กๆ อย่างชิ้นเนี้ย มีจอเล็กอยู่กี่จอ เดี๋ยวผมนับให้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 จอนะครับ 8 จอ 2 ชั้นนะครับ ก็เป็น 16 จอนะครับ ชิ้นเนี้ย 16 นะครับ ชิ้นนี้คือชิ้นหน้าเวทีคือ 16 จอ แล้วก็ อันนี้มาให้ดูรถลำโพงนะครับ รถลำโพง สาวน้อยเห็นไหมครับ ที่อยู่ด้านอันนี้ลำโพง อันนี้เป็น mid high นะครับ กลางแหลม นี่ครับ นี่คือจอ LED นะครับ อันนี้โดน แปะปิดไว้ก่อน เดี๋ยวพอตอนที่จะเริ่มใช้งานเขาจะกางออกนะครับ ประกบอยู่2ด้านเลยครับ ซ้ายขวานะครับ เป็นจอ LED นะครับ ประกบอยู่ที่ ลำโพงซ้ายขวาแล้วก็ต่อไว้เรียบร้อยแล้ว สายไฟต่อไว้เรียบร้อยแล้ว ลิงก์กันหมดแล้วนะครับ เพียงเดี๋ยวเอาสาย power มาใส่ตัวล่างสุดนะครับ แล้วก็เอาสาย เนี่ยครับสายลิงก์สัญญาณสีขาวเห็นไหมครับ มันจะมีสายสีขาวอยู่นะครับ เนี่ยครับ สายแลนนะครับ สาย Cat 5นะครับ เนี่ย เส้นนี้ดึงไปต่อข้างล่างกันนั่นเอง จ้ำต่อกัน ทีนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็มี2ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ เนี่ยครับ เนี่ยคือการทำงานเนี่ย มันต้องมีการ learning แล้วก็ทำให้งานได้เร็วขึ้น นะครับ ทีนี้ แต่ว่าด้วย โครงสร้างของเวทีอ่ะ มันใหญ่นะครับ มันก็ต้องใช้เวลานาน อันนี้จอขึ้นไปละ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาไอ้ ตัวที่เป็น ตัวจับ ด้านหลังจอมาใส่ เขาจะ ต้องเอาจอ พี่ชาญ มันต้องเอาจอไปใส่ก่อนใช่ไหมแล้วค่อยเอาทัดมาประกบ
รอบนี้เปลี่ยนสเต็ปไป
ทุกทีมันเอาทัด
ทุกทีตั้งคอหน้าออกไป
อ๋อ
ตัวนี้มันไม่ถึงมันยกยาก
ต้องเลยตั้งเร็วนี้ แขนไม่ถึง แขนมันสั้นไปหน่อย
มันได้เถียบเอา
แต่ว่าเมื่อ
ยกขึ้นเลยมันก็ กลัวมันจะหักเนาะ
ใช่เมื่อ มันเหมือนกับมันยืดไปเยอะ ไอ้ฤดูกาลที่แล้วอ่ะ มันจะเป็นทัดก่อนใช่ป่ะแล้วเอาจอไปซ้อนข้างหลัง แต่อันเนี้ยเอาจอไปใส่ก่อนแล้วค่อยทัดตั้ง เพราะว่าไอ้นี่มันเป็นกล่องเสร็จแล้วไง ทัดเอาไปประคองกัน นี่ครับ ทุกที่เมื่องานที่แล้วเนี่ย ที่ชาญพูดเมื่อกี้คือเมื่องานที่แล้วเนี่ยเขาตั้ง เวทีข้างหน้าก่อน มันก็เลยยืดออกมาเยอะแล้วก็รถมาจอด ทีเนี้ยเครนนะครับมันจะยาวไป มันจะยืดเยอะยืดเยอะเขาก็กลัวว่ามันจะรับน้ำหนักเยอะเพราะว่านึกออกไหมครับตัวที่มันยืด ยิ่งยืดไปเยอะ มันจะยิ่งเหมือนกับมันจะรับน้ำหนักเยอะนึกออกไหม เวลามันแขนมันยกขึ้นน่ะมันจะรับน้ำหนักเยอะ แต่ถ้าเครนมันไม่ได้ยืดเยอะมันจะรับน้ำหนักเหมือนกับมันจะมีการรับน้ำหนักได้ดีกว่า เขาก็เลยกลัวว่ามันจะเกิดปัญหา ก็เลยเอารถมาจอดก่อนแล้วก็ตั้งจอก่อนก่อนที่จะต่อ เวทีด้านหน้านะครับ เนี่ยครับตอนที่มันสวิงเนี่ยครับ อันตรายต้องช่วยกัน โอ้ยสองคนแบกครับ
เต้นง่ายครับ
อันนี้เต็นท์ครับเต็นท์ โอ้สุดยอด โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทีมงานนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาไม่ได้นี่นะแบบ ที่ว่าก่อนเปิดวงอ่ะ ประมาณ เกือบอาทิตย์หนึ่งอ่ะ เขาส่งไปเรียนนะครับ บอสกับซอส่งพวกนี้ไปเรียนขับรถเครนมาแล้ว รถเครนก็ไปสั่งมานะครับสั่งนี่ที่ต่างหากนะนี่มาใหม่นะครับนี่ใหม่กิ๊กเลยนะครับ เพิ่งออกงานได้เนี่ยแหละมากรุงเทพครั้งแรกเลย แล้วก็ต้องมาเรียน ขับรถเครนไอ้ตัวยกเครนนะครับที่กรุงเทพนะครับ ทั้งวงหนึ่งวงสองนะครับ ต้องมาเรียนยก เนี่ยมันก็จะหนัก แต่ มันทำงานมันก็จะเร็วขึ้น แต่เวลานั้นมันก็ต้องเป๊ะ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับช่องพี่สองนะครับ นี่ยังมีอีกหลายชิ้นครับ ยังไม่ได้ยกนะครับ นี่ครับ มีเกี้ยงนะครับ เกี้ยง เป็นคนขับ เครนนะเป็นคนบังคับเครน
ว่าแทงจังดิ ว่าแทงจังดิ เรื่องอย่านอนดิ
นี่ครับรถเครนสาวน้อยนะครับ ยกจอ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามด้วย นี่ก็รถ เสี่ยนนท์ก็มาแล้วนะครับเมื่อกี้ออกไปข้างนอกครับเสี่ยนนท์มาถึงแล้วก็ ดูแลทีมงานนะครับ ด้านใน มันต้องมีขยับให้เข้าล็อกกันด้วยครับมัน ไม่ใช่ธรรมดาครับ ชิ้นหนึ่งเนี่ยอันนี้คือ2ชิ้นนะครับ ชิ้นหนึ่งเมื่อกี้มี18จอ9จอ2ชั้น18นะครับอันนี้คือ2ชิ้น18 2ก็30กว่า36จอแล้วครับ ไม่ธรรมดา แล้วก็เวลาที่เขาทำอันนี้กำลังปลด ต้องดันไว้ด้วยปลดอันนี้ก็ข้างหลังก็ล็อก ละล็อกให้มันตั้งขึ้นนะครับ ก็เนี่ยครับพอของเวทีก็ทำเสร็จแล้วเขาจะมีสเตรัดเลยครับเป็นเส้นสีส้มนะครับ รัดนะครับเขาดึงไว้ตลอดนะครับดึงเป็นช่วงเป็นช่วงไว้ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับข้างหลังจะเห็นในสีส้มๆมาอยู่ครับ มันก็มีสเตย์ดึงเหมือนกันครับนะครับดึงไว้หมดครับ ไม่ประมาทนะครับ เพราะว่า ลมพายุอันนี้มา กำลัง ยก ชิ้นต่อไปแล้วครับ น่าจะขยับรถหรือเปล่า เดี๋ยวจะขยับรถไหม ขยับรถนะครับเพราะว่าชิ้นต่อไปมันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ต้องขยับไปข้างหน้า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับนี่คือการยกจอ LED นะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ